สวัสดีครับ ก็อันนี้ลูกค้าเรียกใช้บริการ 2 คันครับผม เป็นรถก๊าซครับผม รถก๊าซทั้งคู่อันนี้เป็น260อันนี้เป็น36นะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว2คัน ก็เขามาติดลูกค้าในทาง ไทยวัสดุครับผมวังน้อยเนี่ยไปใช้บริการได้ครับผม คันโน้นอีกคันหนึ่งก็เคยใส่ไปแล้วครับ นู้นใส่ไปแล้วแล้วก็คันนี้ลูกค้าใหม่2คันครับผม รถก๊าซใส่ได้นะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกันกับตัว รถดีเซล นี่ครับผม จะเป็นปลั๊กเหมือนกับพวก ดีเซลเลยนะครับ ใช้ด้วยกันได้ เนี่ย นี่ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม แล้วก็คันนี้ติด เรียบร้อยแล้วครับผมนี่คันนี้ก็อีกคันหนึ่ง ใส่แล้วครับปลั๊กเหมือนกันครับ ขออนุญาตนะพี่
เอาเลยพี่เอาเลย
นี่ฮะ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวนี้ลูกค้าไปหามุมติดเองนะครับ นี่2คันครับผมโอเคครับสนใจสินค้าก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ เอาไปติดตั้งเองได้เลย มีคู่มือการติดตั้งภายในกล่องให้นะครับแล้วก็ มี คลิปสอนให้ครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่น เสียบใส่ได้เลย2คันครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม เป็น36อนุ26ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ